นี่ร้านหมูร้านหมู โอ้ขอดูหน่อยซิ ปาด โอ้ย ดู ขาหมูเป็นดุนๆนี่แหละขาหมูเยอรมัน้ของแท้ใช่ไหม
ขาหมูเยอรมันของแท ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ฮะของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ดุนๆเลย
<laughs>
อะไรอันนี้เขาเรียกอะไรเป็ดอะไรนะ ชื่อเต็มๆ
ไม่รู้
โอเคเป็ด Oktoberfest แล้วกัน
จบ
Five, 4, 3, 2, 1, 0.
สวัสดีค่ะ เราเข้าสู่ช่องมาดามจอยแฟมิลี่เย้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันนะ อันนี้คืออะไรเราก็ไม่รู้
โอ้ นะเดี๋ยวเราจะดูนะครับที่คือตรวจคนเข้านะครับ ไปครับ
เราเข้ามาในงานแล้ว
ครับผมมาดามพาเที่ยวครับวันนี้ เป็นงานเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมันนะครับอยู่ภาคใต้ของ
เยอรมัน
เยอรมันครับ หรื
เรียกว่าเมืองมิวนิก
อว่าบายัน
ถูกต้องนู่น
ใช่ไหม อะไรเอ่ยตรงนู้น
ไม่รู้ไปดูแป๊บไปดูแป๊บ
ไปเลยครับ ไปฮะตามมาดามไปครับ
ผมมาดามหนาว
ว้าว
อันนี้คืออะไรอ่ะ1 ยูโร
คืออะไรดูสิ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงป้ายเขาบอกนี่
ถามคืออะไรล่ะ ทำอะไรล่ะจับฉลากหรือว่ายังไงไอ้ปุ๊บ
น่าจะจับฉลากมั้งเนี่ย
อ่ะลองดูสักหน่อย
เอาเหรอ
อันนิดนึง
10 ยูโรนะ
เฮ้ยไม่ใช่1 ยูโร
อ๋ออัพ1 ยูโรเอาสิอ่ะมาลองดู
โอ้ดักสมา ไอออยโรดัก อ่ะสบายออยโล
Ein oder zwei?
จับเลยครับ
สบาย
Okay.
อีกลึกยะ สบายมันอ่ะ
โอเคอ่ะลองดูมาดามอยากเล่นครับได้อะไรไม่รู้
<laughs> เขาไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> ลองแกะดู
เดี๋ยวนี้ไปถึงนี้
อ่ะ
เกะกะคนอื่นเขาเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะกลึกนะกลึก
โอเค เอาเปิด ลองดูอ่ะ
เฮ้ย
ได้เลยตุ๊กตา
ไม่รู้ เราจะได้อะไรบ้างนะ
โอ้ยเลอะอะไรเนี่ย
อ๋อไม่รู้เหมือนกันพวกคาเมล่าไอ้
เหรอ
นั่นนะ
ช้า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 
มันคืออะไรอ่ะ พุงหนึ่ง
คืออะไร ได้ฟรีหรือเปล่า
พุง ไอเนี่ยพุง
คืออะไรไปดูสิ
ไม่รู้
ไอ้ที่เป็นพวกเบอร์หนึ่งเหรอ
อาโซไอเนี่ยพุงดาเชีย
เดี๋ยวใจเย็น คืออะไรอ่ะ
ก็นี่ไงพวกหนึ่งพุงก็จะได้ของกระจุกกระจิกนี่ไงคะ
ข้างล่างเหรอ อ่ะ มาดามดูดีๆอยากได้เลย
แล้วได้เครื่องกาแฟ
มีอะไรบ้างล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หาที่คาดผมไหม
อะไรอ่ะตังเคฟอีอะไรยิ้มเป็นมาโนไอเนี่ยพุง
ไม่มี
พ่อเอาอะไร
ดูดีๆดูดีๆ
เดี๋ยวก่อนนะ
มีอะไรน่าสนใจ
ไม่รู้ เอาอะไรดีนะ
เอา นุ่นไอ้พวงตุ๊กตาสีเหลือง เอาไว้ไปห้อยกระเป๋า
ก็จะดีแฮงเงิน จ้ะใช่ไหม
Gelbe gelbe diese
ไหน
diese
unten oder
ja diese hier unten unten
unten das hier die hängen ja ใช่ไหม
ในอันล่างกับตุ๊กตาดีบิลเล่บิลเล่gelbe Farbe
Die gelbe Farbe โถ โอเค
ja danke schön
Entschuldigung
danke schön
ไป2 บาทได้มาหนึ่งอัน
เออไว้ห้อยกระเป๋าเดินทางไง
แต่ว่าเราก็ได้ช่วย
ฮะ
เขาเรียกอะไรถ้าบ้านเราเขาเรียกสภากาชาดเนาะ
เออ เออประมาณนั้น
เป็นเครื่องหมายบวกอะ
อย่า ไป
โอเค
ต่อครับ
นี่ไงนี่ไง
เออนี่ไงนี่ไง นี่
เขาเขียนว่านี่เขาเขียนว่า Danke für Ihre Hilfe
โอเค
รู้เรื่อง
เออ ไปต่อ
ไป พ่อปลากระป๋องไหม
อันนี้คือ
เดี๋ยวแม่
อะไรอะโรงเบียร์เหรอ
ไหนคะ
นี่ข้างหน้าเนี่ย
ก็น่าจะลงเบียร์แหละ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
เหรอ โอเค อันนี้ก็
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องปลากระป๋อง
ปลากระป๋องไหม
ไม่เอา ดูอย่างเดียวไม่อยากเล่น ไปหาดูอะไรที่แจ่มๆด้วย
นี่คือมันฝรั่งอุ่นๆ
มันฝรั่ง
มันฝรั่งทอดมันฝรั่งอบอุ่น
จะ
มันเด่นนี่พวกขายถั่วขายผลไม้
ใช่
นี่
ไอ้ที่หวานๆนะ
ใช่
เออ
หัวอบอะไรพวกเนี้ย
อย่า อันนู้น
อนุโรงเบียร์พาวลาน่าอนุโรงเบียร์พาวลาน่า
อธิบายด้วยมีอะไรมั่ง เผาแล้วนะ ว้าว
1 ใน 10ของเบียร์เยอรมัน
ดูนะ
ไป
เผาแล้วนะ
พาวลาน่า
ว้าวดูฮะจำนวนผู้คน สุดยอดวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
ใช่อากาศไม่ดี
ฝนตก นี่ก็โรงเบียร์ครับ ชื่อว่า
อันนี้โรงเบียร์อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ก็โอ้มีเพลงครับ ต้องขออภัยด้วยครับต้องพูด แทรกเสียงเพลงหน่อยนะครับเสียงดังหน่อยครับ นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเบียร์เนาะ
ใช่อ้าวก็งานเบียร์นะคะ
นู่นก็เพาลาเนอร์ครับนู่นนะ
ก็นี่ไงที่แม่บอกเมื่อกี้นี่ไงพาวลาน่า
โอ้อันนี้ของบริษัทหรือเปล่า
ไม่ค่ะของบริษัทที่มีมงกุฎนู่นค่ะสปอนเซอร์บริษัทเราคือตัวนู่นมั้ง
ใช่ไหม ตัวไหน ใช่ <laughs> ไหม
นู่นไม่ใช่
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ที่เป็นมงกุฎสีเหลืองอ่ะ
โอเค
บริษัทเราขายเบียร์ยี่ห้อนี้อยู่
ยะ โอ้นี่เครื่องเล่นรถบัมป์อะ
ใช่รถบัสยุค90จึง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  นุ่นปลา
โอเคเดี๋ยวเราไปดูปลาครับ
ที่จะเอาปลาอะไร
ปลาไม่เอาปลาลักนะเอาโดราเด้
มาเคลียร์เล่น
ไม่ใช่ อะไรนะ ซาบะปลาซาบะ
ก็นี่แหละมาเคลียร์เล่นแหละ
เออโอเคโอเค
ฮัลโหลไอ้เนี่ยตึกมาเคลียร์เล่นปีเด้ ตัวเดียวพอนะ
ตัวเดียวตัวเดียว
อุ้ยจุลิกุง
เอาออกไปไว้กับแม่เลยออกไปไว้กับแม่เลย100อ่ะ
เอาให้50ก่อน อันนี้ปลาอะไรอะพ่อ
นี่แหละปลาลักกันแหละ ไปมาดาม
จ๋าหนาวจ้า
หนาวจ้าเหรอ
จ้า
นี่มีตะลงเบียร์ครับโอ้โหเห็นแล้วแบบเปรี้ยวปาก อันนี้น่าจะมี อะไรนะหมูใช่ไหม
ไก่ค่ะ
ที่หมุนอยู่เนี่ยนะ
เอ้ยใช่อันนี้ไก่
ที่หมุนอยู่นั่นไก่เหรอ
ไก่ไก่
หน้าตาเหมือนหมูเลย
<laughs> เออใช่หน้าตาเหมือนหมู
เออเหมือนหมูหันน่ะ
สงสัยจะหมูมากกว่า เออเออเออเหมือนหมูหัน
นั่นอะไรฮอปบอล
ใช่แล้วครับโรงเบียร์ของบริษัทเราขาย
โอ้อลังการงานสร้าง มาดามได้อะไรมาเมื่อกี้
มาดามได้ปลาย่างมาหนึ่งตัว
เตรียมถุงมาพร้อม
เอาแน่นอนอยู่แล้วเรารักษาโลกร้อนค่ะ
อย่า มาดามปลอดภัยไว้ก่อนใส่หน้ากากนะฮะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> ไม่เอาอ่ะ
เนี่ย ดูเครื่องเล่น โหแต่ละซอย นะ
เข้าไหมหรือว่ายังไง
ยางเดินก่อน
อันไหนบอกพ่อบอกกินก่อนแล้วค่อยเดิน
สงสัยต้องเอาไงเอากินก่อนไหม
กินเถอะ
จะได้ไม่ขี้เกียจใช่ไหม
ใช่
ไปครับ เอามาดามเลือกตรงนี้นะ
เพราะว่า เดี๋ยวเย็นแล้วจะไม่ได้รีบออก
ว้าว บรรยากาศโรงเบียร์ หรือว่าจะไปนั่งข้างนอก
ฮะ
หรือว่าจะไปนั่งข้างนอก
หนาว
เดินไปเรื่อย
Freunde aus Tirol, aus Kitzbühel zur großen Gemütlichkeit.
เดินมาไหมเดินด้วย มีก็มีตรงเนี้ยที่ยืนๆเนี่ย
อย่างนี้แหละเขาอัดกับคนเยอะอะ
โอ้ยหาที่ว่างได้ไงล่ะครับคุณแม่ ไปหาที่นั่งก่อน เจอของที่ชอบยังมาดาม ไม่รู้จะกินอะไรดี
อยาก
Eine Bier
Eine Bier, ja.
Kleine.
Aber ich habe nur sowas.
Nur Maß.
Okay, ein Maß Bier.
<laughs> Und bei mir auch eine Wasser. Wasser.
Ein Wasser.
Ja.
Gerne. Ein Bier und ein Wasser, ja.
Und fragen, hast du Ente?
Wie bitte?
Ente.
Ja, haben wir auch. Schauen Sie mal, ich komme gleich mit Wasser und Bier.
Okay, ja.
Und dann machen wir da.
Aber ich habe nicht gefunden für die Ente.
Nein, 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 es gibt schon. Da.
Ja, hier? Okay. Oder Bestellung das hier besser. Auf Ente. Habe Ente.
Noch eine Ente.
Ja,
ครับ
habe, ja, <laughs> habe.
Aber natürlich, ja.
Ja.
Yeah.
Und fehlt noch Oberster.
Ein Wasser.
Ja, danke.
Dankeschön.
เนี่ยโอเค ไหนพ่อดูหน่อยดูเมนูหน่อย
บอกก่อน
นี่นะเมนู
อย่า
ก็โอ้โหเยอะครับเป็นร้อยครับเมนูไม่รู้จะกินอะไรแต่มาดามเลือก
เป็ด
ดามเลือกเลยนะ
เป็ดค่ะ
เป็ดใช่ไหมโอเค มาดามตื่นเต้นครับ กี่ปีละ
3 ปี
3 ปี 3 ปีไม่ได้มาอ่ะพอละก็ประมาณนี้เมนู นะเริ่มร้อน มาดามกลัวหนาวเล่นมาซะเต็มยศ โอ้ดูคน เนี่ยมีทั้งชั้นบนชั้นล่างนะเนี่ยเต็มเลยครับ แยกไปหมดนะครับผม เป็น เบียร์บริษัทของที่ทำงานนะครับมาดามเลยพามา ใช่ไหมมาดาม
ค่ะบริษัทเราขายเบียร์ยี่ห้อนี้อยู่
เนี่ย
ไม่ใช่เป็นเบียร์ของบริษัทบริษัทขายเบียร์ยี่ห้อนี้
โอเค
เดี๋ยวเข้าใจผิด
ใช่เลย ว้าว มาแล้วครับกับข้าวมาดามจอย เท่าไหร่ครับมาดูนะครับ เท่าไหร่26
เสียสิ
เดี๋ยวไม่เท่าไหร่ครับมื้อนี้
ตังเก
ว้าวเนี่ย โอบัสต้าขนมปัง ของอร่อยมาดามเอามาดามลุยเลย กำลังไม่มีเพลงเนี่ยกำลังไม่มีเพลงเนี่ยกินเลย
อันนี้คือที่อยากกินนะดูราคาซะก่อน
นี่
นี่เฉพาะเป็ด โอบัสต้านะ
ไหนอะไรอะไรอันนี้เขาเรียกอะไรเป็ดอะไรนะ ชื่อเต็ม
ไม่รู้
โอเคเป็ด Oktoberfest แล้วกัน
เออจบ
ไอ้ไหนเราลองชิมสิ รสชาติเป็นไง ทำหน้าตาน่ากินนะ
ค่ะ เราชิมนี้ก่อนนะ
เอาอะไรก่อน
Sauerkraut
เอา
ถ้ากินเป็ดก็ต้องเป็นผักตัวนี้นะมันถึงจะเข้ากัน
ช้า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 
ดูซิจะอร่อยเหมือนที่บริษัทหรือเปล่า
ตัวนี่ ถูกใจป่ะ
รสชาติคล้ายกันค่ะ
ใช้ได้นะ โอเค ต่อด้วย
เป็ด
ชิมน้ำนี่น้ำอร่อยป่ะชิมน้ำหน่อย พอได้ไหม
ได้
พอได้นะ
แต่ว่ามันไม่ร้อนเลยอ่ะ
อย่าเขาก็ทำไว้นานไง
อันนี้กระทบเป็น ก็คือ
อ้าวอะไรครับเสียงอะไรไม่รู้
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ดารามาเหรอ
อาจจะแข่งดื่มเบียร์มาดูมาดามกินดีกว่าครับ อุ้ย
อันนี้คือมันฝรั่งบดนะคะ
จวบก็ให้
มันฝรั่งร้อนอยู่แต่ว่าน้ำซอสมันไม่ร้อน
ซอสไม่ร้อน
เอานะจะกินเป็ดแล้วนะ
ลองน่องดู โอ้ยไม่ร้อนนี่ไอขึ้นเลยแม่ ฮะ
กินนะ
ไอขึ้นได้อยู่
เป็ดนุ่ม
เป็ดนุ่มอยู่ไหม โอเคนะครับมาลองอันนี้หน่อย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
โอบัสต้า เอาอีกคำหนึ่ง เทผ่าน ลองโอบัสต้าทำ โอบัสต้าครีม
กินกับขนมปัง
ครีมขนมปัง
อร่อย
รสชาติที่คุ้นเคย
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้มาดามจอย ทานเป็ดก่อนนะครับผม
มาช่วยกันกินเป็ด
นะ ถ้าอิ่มแล้วก็พอ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับมาดาม
กลับบ้าน
ไปเดินย่อยสักนิดหนึ่งเราค่อยกลับนะ
ค่ะ
ไปเลยดีกว่าไหมนะพอแล้วนะ โอเค ครับผมเย้
หนาว
เดี๋ยวเป็นไงมาดาม โอเคไหม
เสียเสียเขา
ฮะ
หนาวมากเลยอ่ะ
ไปไหนต่อไปเลยไปลุยลุยลุย
ไปเดินย่อยกันแป๊บหนึ่งแล้ว
ลุยต่อเลยเลยย่อยย่อย เล่นซะอิ่ม อ่ะ เอาสักหน่อยใช่ไหม โอ้ คนเริ่มมากันแน่นแล้วตอนเย็น ไป นี่ร้านหมูร้านหมู โอ้ขอดูหน่อยสิ ปาด โอ้ย ดู ขาหมูเป็นดุนๆนี่แหละขาหมูเยอรมัน้ของแท้ใช่ไหม
ขาหมูเยอรมันของแท ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ฮะของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ดุนๆเลย ไป
เอฟเอ
อันนี้อะไรมาดาม
แซนด์วิช
ว้าว ว้าว
ว้าวเสียเชิญ
โอ้ย
เคอรี่เวิร์กน่ากินพ่อจะมัง
สวย ว้าวไม่ถ่ายของกินอย่างเดียว ว้าว
ไอ
ฮัลโหล
มี chicken wing ด้วย
chicken wing ไปครับ โอ้นู่นนี่ไงเอากูติเน่แม่ นี่ฮะเอากูติเน่ ก็ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงคนแน่น ต้องพูดถึงเลย อุ้ยมาดำหนาว
หนาว
ดำหนาวครับ ดำหนาวครับ อะ ไปครับเดินจะได้หายหนาว อุ้ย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  ไป ต่อเลย หมดเลยนะ มาดามเริ่ม ไม่มันมีลมไง ถ้าไม่มีลมก็โอเค ใช่ป่ะ ใช่ไหมมาดาม
โอ้ ยไม่เอา
สั่นเลยใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวเป็นไข้เป็นเมื่อย
เออเดี๋ยวตรงหน้าเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นสักหน่อย นิดนึงนิดนึง หนาวมากครับตอนนี้ ยอดครับ นี่ฮะ
มัน ถ้ามันไม่หนาวมันก็โอเคมากๆเลยอ่ะ
ใช่ ตอนนี้เราก็ กำลังจะ เดินทางกลับแล้วนะครับหลังจากที่มาหาอะไรรับประทานกันนะฮะไปทางนู้นเลยดีกว่า ครับ อากาศตอนนี้ก็เริ่มแย่ลงนะฝนครับ แล้วก็ เริ่มมีลมแรงครับวันนี้ที่ดูอากาศมาก็ ฝนตกทั้งวันนะฮะตอนนี้ฝนเพิ่งจะหยุดไปแล้วครับ โชคดีไปนะที่เข้าไปรับประทานอาหารแล้วก็ออกมา เดี๋ยวไปดู เครื่องเล่นอะไรนิดหน่อยนะมาดาวนะ
จ้า
ก็จะเดินทางกลับครับ ครับผม ว้าวดูฮะดูนะ
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
ดูเครื่องเล่นนะครับ นี่ฮะ คนยังหนาแน่นอยู่ครับเนี่ย
อืม
เหมือนงานกาชาดบ้านเราไหม
ไปงานเขางูที่บ้านเลย
เขางูขนาดนี้เลยเหรอ
ประมาณนี้แหละ
จริงเหรอ
เจง
โอ้ดูลิฟต์ดูลิฟต์ เนี่ยฮะผมยังต้องพกร่มมานะ <laughs> ดูนะ โอ้ อันนี้เรียกลิฟต์นรก
ลิฟต์นรก
โอ
นรก้ชัด
เนี่ย มีพวกอะไรนะ
ๆคนชอบหวาดเสียวก็เล่นกันไป
ใช่ไหม
ใช่
ดู
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเด็กๆอะวัยรุ่นเขาจะเล่นกันเครื่องเล่นหวาดเสียวหวาดเสียวแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ โอ้ นี่แหละพ่อเคยเล่นมาแล้วเมื่อก่อนนะอ้วกแตกเลย เออ อุ้ยอุ้ยแม่เดี๋ยวจอดนี่แป๊บนึง
จ้า
ดูครับลงแล้ว โอ้ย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  ใหญ่ ลิฟต์นรกครับผมดู หายแล้ว เฮ้ย เอา มายัง
มาแค่
กี่แตกเยี่ยวแตกแล้วงานนี้เอา เนี่ย
นานจังอ่ะ
ว้าว คอมคอมคอม คอมคอมคอม เดี๋ยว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 โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยเดี๋ยวเขาจะเด้งขึ้นไปนะเดี๋ยวดูนะ รอบสุดท้าย โอเค อันนี้เรียก อะไรนะขว้างค้อน
เนี่ยนะ
ไปดูนู้นแม่ตรงนู้น
อันนี้โหดเกินเนี่ย
โอ้ โหดู ขว้างค้อนครับขว้างค้อน
หรือว่าอันนี้โหดนะ
ยะ นี่ขว้างค้อนตรงนี้ โอ้ย เป็นไงมาดาม
โอ้โหตื่นเต้นที่ขนาดไม่ได้ไปขึ้นนะ
ฮะ อันนี้ ตื่นเต้นเหรอ
เออ
อุ้ยดู อุ้ย
เก่งกันจังเลยอ่ะ เด็กวัยรุ่นนี่เก่งจริงๆเลย
โอ้ เย้ ฮัลโหล สวัสดีครับฮัลโหล เย้ดู เอาแล้วดู เขาก็จะขว้างลงมา
วุบเลยอ่ะเด็กๆเก่งนะน่ะ
จะดูเหรอมาดามจะดูเหรอ เอาสักหน่อยหรือไง
เอาเขาชนเขา
นะ เอานะ ดูขว้างลงมาไหม รอดูนะ อุ้ย เป็นไง ฟุบฟุบลงมาเลยไหม โอ้โห ถึงจะไม่เท่าลิฟต์ตัวนู้นนะแต่ก็สูงอยู่นะ เนาะ
ตรงนู้นมันแค่ครึ่งลงอันนี้มันเหวี่ยงด้วยไง
โอ้ย ว้าวว้าวเหมือนกังหันเลยนะ
ใช่ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มแล้วน่ะ
โอ้ย ความเร็วดูความเร็วสังเกตความเร็วนะครับ
จ้า
ความสูงอะไรสังเกตความเร็ว
โอ้พ่อแล้วดูสลิงแค่นั้นเองอ่ะอันตราย
โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้ โหมีหมุนด้วยอ่ะ
โอ้โห อยู่แล้วอยู่แล้วไป มาดามเสียว
จำได้ว่าเราเคยขึ้นกันนะอันนั้น
โอ้ใช่ใช่ เฮ้ยมีเพลงอีกแล้วครับพี่น้อง แม่360องศา วู้ย้อนแสงนิดหน่อยครับ ไปครับมาดาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Muss ich jetzt aufpassen, oder was?
โอ้ยเสียวไหมเสียวไหม ว้าว <laughs> บ้านผีสิงครับ ว้าว เย้ ดูฮะดูฮะดูฮะปาดโต ปาดโต ปาดโต ดู เสียวไหมมาดาม ฮะเสียวไหม เสียวไหมมาดาม
เดี๋ยวดิ
อุ้ย โอ้ย ดูฮะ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  ครับดูครับ โอ้ย โอ้โหสุดครับสุดครับ สุดครับ ว้าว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  เย้
โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่องมาดามจอยแฟมิลี่
ไป ลุยบ๊ายบายไปเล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 ย